มีเป้ามีเป้าเท่ๆไปไหมน้องส่งมาให้พี่หน่อยดิพี่ขอเป้าเท่ๆหน่อยดิ
import import เป้า
มองไม่เห็นคนหรอเพื่อนมันนึง
最後の
โอ้ยมองไม่เห็นคนเป้าเฮียไอ้น้อง จะแม่ลบไปเลยสัตว์มองไม่เห็นใครเลยเป้าควันไปเพื่อน ไม่น่าใช่เป้ามันน่าจะกู
ก่อนจะเริ่มคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกมเติมเกม Valorant ในราคาถูกเข้าไวในห้านาทีถูกกว่าเติมเองตั้ง สิบเปอร์เซ็นต์เติมเกมในเว็บรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้อีกและยังมีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำมากมายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสามารถเติมได้แล้วที่เว็บไซต์และ ไลน์ Richman Shop เติมเกมถูกไวผ่อนสบายมีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น
เฮ้ยตั้งใจเพื่อนมือกูตั้งใจนะเกมนะ
เลเจ็ดปะล่ะ
ฮะเออเดี๋ยวกูเจนให้มาเออเออเดี๋ยวกูเจนให้ตั้งใจเพื่อนจบ
เฮ้ย
สวยสวยแล้วเฮ้ย
เฮ้ย
อย่าอย่าสนเพื่อนอย่าสน
อย่าสงสัยในเพมันเหรอ
อืมอย่าสงสัยในเพมันเราทำหน้าที่ของเราให้ดี
โอเค <laughs> จะสงสัยเหรอ ปัดแรงฟรีจัดเฮ้ยมันก็เปิดโหดอยู่
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงพวกกูโหดพวกกูโหดเอาเอาอย่างงี้ดีกว่าเอาอย่างงี้ดีกว่า
มึงบินกูแดดมึงบินกูแดดโอเคป่ะ
อะไรนะ
มึงบินกูแดด
พ่อมึงเนี่ยมึงอะดึงกูแดดไอ้เหี้ย
ก็บอกว่ากูบินมึงแดดกูพูดอะไรผิดเนี่ย
เอาเอาเอาตรงไหนเลยดีกว่าเงี้ยเอาแบบเอาแบบ combo พวกเราอะเอาไง
ไม่ได้ไม่ได้เรากันอยู่
ไม่เอาเลย
เอา ให้เกมมันดำเนินการไปก่อน
ไอ้ตาลไอ้ตาล
เออ
มึงฟังกูนะมึงฟังกูนะ
อะไรกะ
มึงมึงมึงให้เก๊กโอ้โหหวยเหี้ยทีมเราแม่งไม่ได้ไหวเงี้ยจริงทีมเราแม่ง step แม่งไม่ได้แล้วเพื่อนอย่างงี้มึงกับกูเอามึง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 
พูดเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยเหี้ย
มึงมีหนึ่งเปล่า
ไม่มี
กูบูให้กูบูให้มานี่มานี่ ไปดิไอ้ควายกูบูให้มึงเอากูบูให้เอาหน้าชนนี้ดิโง่โอ้ตายพ่อมึงตายไงวะไอ้เหี้ยมึงโง่จังหวะ ขี้ดักดานที่หาย
มึงบูทให้อะไรวะ อุ้ยตัวเลิกตัวเลิกตัวเลิก
スモーク出すよ。
B でキャリアダウン。
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ไม่ช่วยไม่ช่วย you you go all good man all good มันวางวางแล้วซอมบี้นะวางแล้วซอมบี้รอไปนึงเดี๋ยวกูเนตแล้วซอมบี้ ไปบัสกูเช็คซ้ายให้
残りいち名、最後の一人だ。
คุยเลยอ่ะเอ้า
He running ซี ที he running ซี ที
見せないよ。
เนี่ยเพื่อนแม่งทำเหี้ยอะไรอยู่เอวะ
เดี๋ยวเรานี้ชนะเปิดกล้องให้เลย
スモーク出すよ。
スパイクを設置。
โอ้โหเสี่ยงว่ะเพื่อนเฮีย โดนว่ะ ดีปะดิเฮีย โอ้โหถ้าเก็บสมูไว้กู้นะเฮียจวดๆเลยอ่ะ
โอ้
ไม่เป็นไรเป็นล่าได้มีสโมกนะใช้สโมกสวยเฮียอ่านความคิดกูออกสวยสวยกู้ครึ่งครึ่งครึ่ง
頼むから仕事させてよ
ไปครับไม่มีผิดไม่มีถูกแต่ผมผมก็จะเอาครึ่งแต่มันโดดลงมาก่อนดีฝั่งจะตกถึงท้องกูมั้งวะ
seventy race tough.
見せないよ。
Two
สกายตัวหนึ่งสกายตัวหนึ่งสกายลาลาเนี่ย
Race seventy.
เล่นสกายช็อตนะลาซินวันนี้เช็ค
ไป someone help me guys. No one hookah?
I don't know bro.
He was, he was. I'm making below, I'm quick though.
เฮ้ยวันนี้เช็คเช็คเช็ค
Two two two.
敵残りいち名。スパイクを設置。
อะไรวะ
กดเยี่ยวว่ะ
ชิวอยู่ชิวอยู่ตายขึ้นมาดิ
กูเบสมึงเอาป่ะ
ไม่เออได้
เบสให้กูเบสให้กูเบสให้
ได้ได้ได้
ร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบปาดได้ ไปเยี่ยวแล้ว
スパイクを設置。敵残りいち名。
おい
今度はこっちの番だよ。
ไอ้เหี้ยตันเยี่ยวแตกเหรอ
หนอเหี้ย
You can come back.
ปั๊มมีปืนให้กูป่าวะเพื่อน
ไม่มีไม่มี
You can double flash this.
ไม่มีปืนว่ะไอ้ฮูก้าตัวนึงไม่มีปืนอ่ะ
มึงไม่ซื้อเลยควาย
ไปเยี่ยวมา
เดี๋ยวกูยิงให้เดี๋ยวกูยิงให้มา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 กูเอ้าสัตว์
ปืนปีลองก็ได้
No ulti.
เอเอเข้าเพื่อนเอเข้าเอเข้า
สวยเข้าไปเข้าเอ้าเฮ้ย
On my shot.
เนี่ย
A でキャリアダウン。
Echo City one shot. Cypher coming.
敵残りいち名。
กูแรงแต่แข่งกูแรงแต่หกโมงนะ
休憩休憩。
มาตีแต่หกโมง
ไปบีว่ะเพื่อน
ไปเลยเพื่อน
ตัวแยกตาย
One more more
爆発注意。
敵残りいち名。
น่าจะเดินเข้าบีลองไป
เออรออยู่รอแม่งโดดขึ้นมาอยู่ตอนนั้น
เอ้า
อะไร
แล้วอะไรเป็นสกายไปแยกนู่นคืออะไรวะเป้าเป็ดกาบกาบเป้าแมงโคจวดบัสลองเป้ากูเพื่อน
ไลฟ์อีกนานไหม ตอนใช้เป้าเหี้ยอะไรปัญญา
敵残りいち名。
グレネード。悪い日もあるよね。チャージ切れ。
ยิงได้ไม่เกี่ยวกับเป้าอยากได้โค้ดเลยครับพี่ก็แค่กดเป้า default อะ
แต่มึงเอาป่ะมึงเอาไหมมึงเอาไหมเอะเอะ
เนี่ยเดี๋ยวกูไปเล่นตรงนี้ใช่ไหมแล้วมึงเล่นให้กูมองตรงนี้แล้วมึงก็ยิงเสร็จมึงแดดไปเลย
อ๋อคือมึงให้กูเบรให้แบบจ๋าๆเลยว่างั้นเถอะ
อ่ะหรือมึงจะเล่นกูเบรให้ได้กูไม่ติดอยู่แล้ว
เดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเองก็ได้
พร้อมไหม
เออ
ถ้ามึงไม่เต็มใจไม่เป็นไรนะ
เออเออเต็มใจ ทิ้งไงเหี้ยยังแม่
Wait, I can flash.
คุณเนียนคุณเนียน โอเค one A shot one A shot coming A shot
Echo I think. One long.
เอ้ามาเดินไปนู่นเหรอ
Bro.
เอ้าตามมึงทำเหี้ยอะไรวะ
Two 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 two. One belong, one here got out.
มันมีอันตีนะเพื่อน
บ้าจังกูวิ่งมาตั้งนานไอ้เหี้ย
Echo close there. One in B. Oh no, I think both.
Nothing นะ
ว่าด้วยกันหมดเลย
スパイクを設置。敵残りいち名。
グレネード。
ว่าอยู่อยู่กลางว่าเฮ้ยตานเห็นไงเพื่อนเฮ้ยเป้าอะไรอ่ะ
Wingman planter from below.
นี่เป็นเลฟ
最後の一人だ。
Up up.
กูเซนเจอชาร์เปอร์ดูสภาพเพื่อนกูแล้วอืมแปลกๆสภาพเพื่อนกูแล้วน่าจะแปลกๆ
เจ็ดศูนย์แล้วเนี่ยเหี้ยอะไรมากกับเพื่อน
Marking you.
ตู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 
どこにいるか分かってるぜ。
เฮ้ย
Close, close.
หลายจุดเกินไปเอป่ะน่ะ
残りいち名。
เอป่ะ
อยู่กับเพื่อนอยู่กับเพื่อนอยู่กับเพื่อน
ไปไปบอม
You guys fight? Oh no.
よし、おかえり。
I think got spy.
あとさんじゅうびょう。
เป็นแล้วน้อง
スパイクを設置。
เหนื่อยแบบเหนื่อยแบบร่างจะพังแล้วตอนนี้
อยู่ไหนวะ
ไม่รู้เข้าอยู่ห้องไป
เอาไอ้เหี้ยเป้านิ้วคมจ้ะเอาไปสาม
What is this crosshair? Tell me the insp uh, inspiration behind this crosshair.
ไอเดชั่น
นี่ยิงดีจัดไอ้เหี้ยตามเอาไปใช้ปะ
เนี่ยใช้อยู่
ใช้อยู่เหรอ
เออ
ห้าจุดอะเป้าห้าจุด
เล็งไงอะ
ตัวขากันเพื่อน
หัวอ๋อเล็งตรงกลางเออ
Nothing shower.
グレネード。
Shower.
เข้าควันไปเพื่อนไม่น่าใช่เป้ามันน่าจะกูแต่มึงโชว์ดิเป้า
スパイクを設置。
มึงให้กูโชว์เลยฮะ
เออกูไม่รู้เลยมันเล็งไงวะอุ้ยเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
ใช้ได้ไหมเพื่อนใช้ได้ไหม
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
前半最終ラウンド
ได้อยู่นะ
มีเป้ามีเป้าเท่ๆเบอร์ไหมน้องส่งมาให้พี่หน่อยดิพี่ขอเป้าเท่ๆหน่อยดิพี่เอ๋ย
โอ้ยモンスターが行くぞ
Cypher B, Cypher only Cypher.
グレネード。
Cypher
今度はこっちの番だよ。
โอ้โดนแม่
最後の一人だ。 A でキャリアダウン。
ตอนนี้มึงให้กูยิงใคร
ไหนเป้าไหนส่งมาบ้างดิ
ฮะ
ส่งมาบ้างดิ
อ่ะอันไหนมึงให้กูยิงใครอ่ะนะเหี้ยเป้าเป้าเสามาริโออ่ะ
เป้ามองอัดเป็นไหนเหี้ยโอ้เหี้ยส่งมากันเต็มเลยสัตว์โอ้โคตรดี
Uh, can go?
เอ็มบีโอฟุตบิโอ
スモーク行くよ。
เข้ามาไป
グレネード。
Go, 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 one more.
Go
Go, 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 A, go, A, go, A, go, A.
B でキャリアダウン。最後の
ขึ้นมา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 
Last two pushing you.
เอาเอาไหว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 วัดอีกตัวนึงอีกตัวนึงวัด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 โอ้โหนิดเดียว
Oh, now you got basketball court crosshair, bro. What is this?
เอาอันนี้คอยบัตรนี่ว่า
เออตามาตาสัตว์เจอเจอหลอดด้วยเหี้ยพี่นี่
ไม่ได้เนาะ
import import
เหี้ยเป้าเหี้ยอะไร
เป้าอะไรอ่ะ
Okay, bro. They got pistol, okay?
ต้อง comeback ทำไงวะเพื่อน
ไม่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 อุ้ยอะไรวะเนี่ย
Close, close. Spike, bro.
มองไม่เห็นไอ้เหี้ยทำได้ไงอ่ะเอ่อใส่ red on set
เป้าโคตรโหดเพื่อน
Yeah, flash. I think we flash and go together.
Five second, five second, yeah.
มองไม่เห็นคนว่ะเพื่อนแป๊บนึง
ใช้เป้าอยู่
I'm marking you, ho.
Ready, guys?
ยังมองไม่เห็นคน Yeah, ready, ready. Smoke, smoke.
Ready?
Heaven, heaven.
Heaven, heaven.
グレネード。
You hot and heaven.
最後の一人
โอ้ยเฮียมองไม่เห็นคนเป้าเฮียไอ้น้องจะแม่ล้มไปเลยสัตว์พ่อมึงอะเฮียมองไม่เห็นใครเลยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เป้าอะไร
โอ้ยมองไม่เห็นว่า
ไอ้ที่เป้ากูมาสองสองตัวนะเมื่อกี้
เห็นว่าไม่คิดเฮียไปวะ ได้อยู่วะ
Bobby Bobby long one Luca.
ใครเขาสรรหาเป้าพวกนี้มาวะเน็ตฮะ
グレネード
เอลกาบัต
ตายเลยเหี้ยสวยดูไม่ทัน
最後
โอ้ยเอ้ย
One more city.
คนกาคนกาติปีไม่น่ากระโดดเลยสัตว์
敵残りいち名。
อุ้ย
โอ้โหไม่ใช่ไม่ใช่มัน
เฮ้ยบามันห้านะเว้ย
เฮ้ยเหี้ยมันไม่ comeback ไม่ได้หรอกเพื่อน
โอเคโอเคโอเค
Outside. Up. I flash.
グレネード。
目を奪う。
Heaven
Heaven, heaven, heaven.
โอ้ยเห็นไหมเป้าอี
Shower. Shower. Shower.
いただき。
เฮ้ยทันเป้าอะไรวะ
ไม่รู้เขาส่งมาให้ back site back site
敵残りいち名。
แคฟแฟงแคฟแฟงแคฟแฟงที่ที่ที่ไอ้ทูทูทูก้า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 ไปไปไป
爆弾起動。
Push me, bro.
スモーク出すよ。
Come.
โดนแล้วโดนแล้วมึงอะ
やられたと思った。スカイ排除。スモーク出すよ。
T P M ka. No?
モッシュピットだ。
Planted keep.
残りいち名。
I can ulti, I can ulti.
พี่ลองพี่ลองพี่ลอง
頼むぞちびすけ。
まだやられちゃいないよ。
マッチポイント。
อะไรวะ
You love my crosshair? Yes bro.
เป้าอะไรวะ
กดทับซีซีอยากลองเล่นเหรอ ไม่ทันละ
เป้าอะไรอ่ะ
爆発注意。
ไปฟัง
行け。
เร็วเร็วเพื่อนเอาเร็วเร็วเร็วเอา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 วะ
โอ้ยモンスターが行くぞ。
We lost spike. Two inside.
We both fang, we both fang, we both fang.
Yeah, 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 yeah.
Marking.
I got smoke, I got smoke.
Yep.
One elbow, one elbow.
Wait, wait, I'm flanking.
一人だ。
ไอ้นายขี่พอเลิกพี่เล่แล้วเหี้ยเป้าคนพ่อคนแม่มึงใหญ่ชิบหาย
爆弾行くよ。
Jump block.
グレネード。スモーク行くよ。
Flash, flash, flash.
スパイを奪う。
Hey, oh.
ไม่มี
I got
อ่ะไปไปไอ้เกโก้ one H P เฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่กากธรรมชาติเลยไอ้เหี้ยไม่ใช่เป้าไรสัตว์
Plan okay.
อ่า I think Gekko heal ไอ้นี่ last city last city
โอ้นายนายไอ้แม่งเอ้ยแม่งเป้าแม่งเฮียตากูเฮียตากูจะเละว่ะ
ไอ้กูว่าไม่ใช่เป้านะเมื่อกี้นะมึงน่าจะกาดจริงนะ
ปากเหอะเฮีย
ไอ้เหี้ยยิงหลังนะเว้ยสัตว์มันหลังไอ้สัตว์
เฮีย
เอ้าแล้วเกี่ยวอะไรอ่ะ เป้ากูโคตรดีหันไปฟิกด้วยไอ้เหี้ย See ya see ya everyone have a good day have a good night.